คุณม่ไก่เป็นภรรยาข้าราชการ,ราการร,าระดับสูงมีบุตรสองคนได้ออกมาเปิดบริษัทของตัวเองพันตัวเองเข้าสู่ธุรกิจขายตรงและในยุคออนไลน์เฟื่องฟูได้เอาตัวเองเข้าสู่โลกออนไลน์หลายแบรนด์และสุดท้ายก็มาเจอบริษัทแม่มดออนไลน์ได้รับเกียรติเชิญเป็นบอร์ดบริหารสูงสุดของบริษัทแม่หมดออนไลน์ ทีมงานสร้างยอดขายหลายร้อยล้านและทีมงานทั้งภาคออฟไลน์และออนไลน์ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายวันนี้อยากจะมาแบ่งปันความสำเร็จที่ได้รับได้รับการบริหารทีมจนประสบความสำเร็จได้ร่วมรับรางวัลเอเชียสตาร์อวอร์ดและในครั้งนี้ ได้พาทีมงานร่วมรับรางวัลด้วยอีกหลายท่านนี่คือความสำเร็จเป็นเกียตรติสูงสุดในชีวิตณขณะนี้ทีมงานของครูแม่ไก่ในต่างประเทศเติบโตมากๆณนะตอนนี้หลายคนอยู่ต่างประเทศเจอเราผ่านการไลฟ์สดเจอเราผ่าน Facebook จึงตัดสินใจเข้าร่วมและวันนี้เขามียอดขายถาโถมมากๆ่งในยุคออนไลน์เฟื่องฟูจึงอยากเชิญ เชิญชวนแม่บ้านข้าราชการหรือข้าราชการที่กเกษียณหรือคนในวัยทำงานที่กำลังเข้าสู่เ,เตรียมตัวกเกษียณเข้าสู่ธุรกิจโลกออนไลน์เพราะครูแม่ไก่เป็นสายไลฟ์สร้างตัวตนมาจากการไลฟ์สดมีเพื่อนฝูงรู้จักและทักเข้ามาซื้อสินค้าหรือทักมาร่วมธุรกิจจากการเห็นไลฟ์สดของครูแม่ไก่ในวันนั้น เมื่อเขาเข้าร่วมธุรกิจร่วมอยู่ในองค์กรเขาประทับใจในการบริหารงานในการทำงานเพราะสินค้าในบริษัทแม่มดออนไลน์มีหลากหลายตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือว่ากลุ่มสกินแคร์ทุกสายงานสามารถนำไปต่อย,ยอดจะไปขยายธุรกิจในภาคออฟไลน์หรือภาคออนไลน,ไลน์ได้ทั้งหมด ง่ายมากในการที่ไม่ว่าจะเป็นสวอ,อายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่อยู่ในสายงานของครูแม่ไก่เพราะเรามีแอปพลิเคชันที่ช่วยทำให้การทำงานเหล่านั้นง่ายขึ้นวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถจะนำพารายได้เข้าสู่ครอบครัวคุณเพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋าอีกหนึ่งช่องทางได้ยุคนี้ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเข้าร่วมบอกได้เลยว่าคุณอาจจะเ,เป็นคนที่เอาโดยที่ มานั่งเสียใจในภายหลังเมื่อลูกหลานของคุณถามว่าทำไมไม่ร่วมธุรกิจกับแม่มดออนไลน์ในวันนั้นแมมมออม่ดดอ,อนลล